วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ E-News by daradaily นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในช่วงของการรายงาน ห้า อันดับ Top ห้า ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ เดือนแห่งความรัก ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวกันค่อยโม้นะครับ ตอนนี้ขอบอกก่อนว่าใครจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาแซวพี่นะครับ จัดมาเร็วนี่อยู่คนเดียวคุมพื้นที่นะครับ เป็นนักเลงโตอยู่ในห้องนี้ สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า นะครับ ก็มาเมาส์กันได้นะครับ Top ห้า ของเรามีอะไรบ้างสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาครั้งแรกในชีวิต บ้านมึงติดเคเบิลมึงมีจานค่ะ ปกติกินอยู่ในถุงนะครับ ตีดิวตีดิวนะครับ ต้องขอบอกเลยว่า รายการเราตอนนี้เนี่ยจะรายงาน ห้า อันดับข่าวที่ฮอตที่สุดประจำสัปดาห์นะครับ รวมไปถึงเพลงสัปดาห์นี้จะเป็นเพลงเกาหลีนะครับ อัปเดตสงสัยไปไหนนะครับ และแน่นอนนะครับภาพยนตร์เป็นหนึ่งกิจกรรมสำหรับครอบครัวนะหรือว่าคนมีแฟนมีความรัก ก็อยากจะรู้ว่าหนังอะไรทำเงินบ้าง ห้า อันดับวันนี้รู้กันแน่นอน มีน้องส่งข้อความมาแล้วนะครับ บอกว่าพี่จ้าคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมที่จริงหลายคนก็เชื่ออย่างนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วเขาบอกว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ยนะเดือนมกราคมเนี่ยก็คือเดือนแห่งความรัก เพราะอะไร มกรา มากะรัก เดือนที่มากับรักก็คือเดือนที่หนึ่งเว้ย เอาละเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับห้าอันดับหนังทำเงินก่อนก็แล้วกันครับ อันดับที่ห้าวันนี้ขอบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องบางคนแคร์แคร์บางคนนำแสดงโดยวุ้นเส้นนะครับแล้วก็น้องฮาวเวิร์ดหวังฮาวเวิร์ดพี่ก็เพิ่งรู้นะว่าเขาเป็นเจ้าของเพลงเจ็บนี้ รถปูอัดโดนอัดอัดอัดอะไรไม่รู้ไปคิดกันเองนะครับอันนี้โตมาหล่อเหมือนกันนะก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยทำรายได้เพิ่มไป หนึ่งจุดสี่ ล้าน รวมทั้งสิ้นตอนนี้ สิบจุดสี่ ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ใครไม่มีแฟนนะครับก็ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เผื่อจะอยากมีขึ้นมา ถัดไปดีกว่าอันดับที่สี่วันนี้ครับ ใครที่ชอบแนวตลก comedy นะครับแล้วก็เป็นหนังฝั่งฮอลลีวูดเขาต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Little Focker เป็นการต่อสู้กันระหว่างลูกเขยตัวแสบนะครับกับพ่อตาสุดเฮี้ยวว่างั้นเถอะนะครับเขาตีรันฟันแทงกันมาสามภาคแล้ว ก็ไปดูดีกว่าว่าวันนี้พ่อตาจะมีมุกอะไรมาแกล้งลูกเขยอีกนะครับก็สัปดาห์นี้เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดหก ล้านนะครับก็กลายเป็นว่ารวมยอดทั้งสิ้น หกจุดหก ล้านบาท จะฮา อุจจาระเล็ดขนาดไหนต้องไปติดตามดูกันเองนะครับถัดมานะจ๊ะใครที่ชอบดูหนังจีนกำลังภายในหงชะไอ้ยะโอ้เส้าหลินครับอันดับที่สามวันนี้เป็นการโคจรมานะครับของพระเอกตัวพ่ออย่างหลิวเตอร์หัวแล้วก็ ไอเฮียเฉินหลงเรานะครับแต่แปลกถ้าเกิดมีเฉินหลงเล่นเรื่องไหนเนี่ยต้องมีคำว่าฟัดอยู่ในหน้าเรื่องของเขาแต่อันนี้ชื่อเรื่องเส้าหลินสองใหญ่ ไม่มีคำว่าฟัดปกติใครเป็นแฟนของเฉินหลงต้องวิ่งระเบิดฟัดวิ่งสู้ฟัดฟัดแล้วทุกโรงฟัดกันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับไปดูได้แล้วนะครับน่าจับฟัดนะแต่ตอนนี้เฮียเฉินหลงก็แก่ลงไปเยอะนะก็ไปติดตามดูแล้วกันเป็นการต่อสู้กำลังภายในระหว่างศิษย์วัดเส้าหลินนะครับกับพวกทหารนะครับก็ไปดูกันเห็นเขาบอกเป็นชีวประวัติในอดีตอะไรก็ไม่รู้อะนะแต่ทำเงินได้เยอะมากเลยนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่มมาอีกห้าล้านบาทนะครับรวมเป็น สิบเก้าจุดห้า ล้าน มาถึงภาพยนตร์อันดับที่สองวันนี้นะครับพลาดไม่ได้สำหรับใครที่ชอบนะฮะหนุ่มซุปเปอร์สตาร์นะครับนักร้องดาวเด่นเจโชนะครับวันนี้เข้ามาในภาพยนตร์เรื่อง The Green Hornet ครับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่จ้าขอเล่าให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับว่าหนุ่มเจโชเนี่ยเป็นเด็กชงกาแฟนะครับอยู่ในบริษัทใหญ่นะครับเกี่ยวกับการทำสื่อหนังสือพิมพ์นะครับปรากฏว่านะลูกเจ้าของเนี่ยนะครับ รับบทโดยเซนโรแกนนะครับเซนโรแกนเนี่ยนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นลูกคนรวยนะครับไม่เรียนหนังสือไม่ทำงานสำเร็จเทเมาสุดท้ายครับพ่อเขาตายเจ้าของหนังสือพิมพ์เอ่อโรงหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับตายปุ๊บยกมรดกทั้งก้อนให้เขาไปนะครับปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพอพ่อเขาตายปุ๊บเขาก็มีอำนาจไงเขาก็เอ้ย จ้างเจโชกลับมาดีกว่าเจโชเป็นเด็กชงกาแฟชงอร่อยก็เลยจ้างกลับมาปรากฏว่าเจโชเป็นแบบ genius นะครับ ขุกไปขิกมาขุกไปขิกมาคลิกกันเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเรามาไขปมปริศนาที่พ่อเขาตายกันดีกว่านะครับด้วยวิธีการทะลึ่งทะลึ่งของเขาเขาอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่กันมาตั้งแต่เด็กนะครับเขาก็เลยใช้วิธีการปลอมตัวใส่หน้ากากแล้วก็ตั้งชื่อแก๊งว่า The Green Hornet ป่วนพวกมาเฟียกันไปหมดนะครับความสนุกจะเป็นยังไงไปติดตามในโรงภาพยนตร์ได้ครับบอกได้เลยนะครับว่าเข้าไปสี่วันแรกเท่านั้นนะฮะโกยเงินไปสิบสามล้านแล้วใครสนใจก็ต้องรีบไปดูไปเชียร์เจโช ถัดมาครับอันดับที่หนึ่งของเรา ตลกตัวพ่อของบ้านเราพี่เท่งเถิดเทิงนะครับพี่เท่งตอนนี้นอกจากจะเป็นนักแสดงนะครับเป็นตลกชื่อดังเป็นพิธีกรนะครับตอนนี้มาเป็นผู้กำกับเองด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เท่งโหน่งจีวรบินครับเข้าไปสี่วันแรกฉายไปโกยไปสามสิบเอ็ดล้านภาพยนตร์เรื่องนี้เอามาหมดเลยนะพี่โหน่งพี่เท่งนะครับพี่ตุ๊กกี้ชิงร้อยได้พี่เต๋าสมชายมาด้วยทำการตลาดแน่นปึกใครที่ชอบหนังตลกไปเชียร์ได้นะครับสำหรับพี่เท่งเถิดเทิงของเราไปดูฝีมือแกกำกับว่าตลกขนาดไหนเอาละครับตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารายงานข่าวเน้นๆฮอตๆกันห้าข่าว
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก